สวัสดีวัยรุ่นคนเดียวทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Harley ให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นเองนะครับผม Harley หรือ Harley นะคือตัวนี้เป็นตัวละครที่อ่าผมเล่นในไลฟ์ค่อนข้างบ่อยนะผมก็จะไลฟ์นะครับผมใน YouTube แล้วก็ TikTok ตอนนี้ผมจะมาไลฟ์สองช่องทางละเออผมก็จะมาไลฟ์สองช่องทาง ก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยทำได้แทบทุกอย่างนะครับผมทำได้แทบทุกอย่างแล้วอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับการที่ อ่าภาพอาจจะไม่ชัดดูดูแล้วอาจจะไม่ชัดเพราะว่าผมตัดมาจากไลฟ์นะครับผมอ่าผมตัดมาจากไลฟ์แล้วก็เอามาพากย์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าตัวละครนี้เล่นยังไงนะอาจจะมีไม่ค่อยชัดบ้างเพราะตัดมาจากไลฟ์ลืมอัดเออแต่อยากให้ดูคลิปนี้นะครับผม <laughs> จริงๆก็มีคลิปที่โหดกว่านี้เยอะแต่ว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะได้ดูแนวทางการเล่นของมันว่าประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นของตัว Harley เนี่ย มันโหดขนาดไหนนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะ
Mello Topup บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี หรือ Open ไอ ดี ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
โดยอย่างแรกเลยนะครับตัว Harley เนี่ยเป็นตัวละครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะค่อนข้างที่จะผิว นะครับผมฟาร์มเร็ว เร็วไม่ถือว่าเร็วมากฟาร์มในอยู่ระดับที่ปกติแล้วก็เป็นตัวที่ตีระยะไกลได้คือสามารถสู้กับแท้งได้เอางี้ดีกว่าผมเล่นเนี่ยผมสามารถสู้กับแท้งได้พวกตัวที่เป็นแท้งแท้ง นอกจากแต่ตัวมันจะค่อนข้างแพ้ ซี ซี ถ้าโดนจับอย่างสมมุติเช่น เราเจอ ซี ซี ระยะไกลเราเจอแบบโดน ซี ซี อ่ะ แล้วเรานิ่งอ่ะเราจะตายได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเราหลบพิ้วๆหลบแม่นๆเล่นระยะดีๆเราก็จะ เล่นได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนอีเลนดอร์ตัวนี้เหมือนอีเลนดอร์แต่เป็นอีเลนดอร์ที่เวอร์ชันไม่ต้องไปตีแรกเป็นเวอร์ชัน burst อ่าซึ่งเราสามารถ ไปต่อศัตรู burst ศัตรูให้มันเจ็บก็ได้นะครับผมแต่เกมเนี่ยข้อข้อเสียของมันก็คือไอตัว burst burst เนี่ย มันจะแพ้พวกตัว อะไรวะฮิวฮิวอ่ะแล้วจังหวะนี้ผม burst ดู burst burst ต้นเกม burst นี่ไง burst ต้นเกมโอ้โหกูตายด้วยเลย <laughs> โอเคเอาคือข้อเสียของของไอเกมเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ข้อเสียดิมันเป็นจุดเด่นแล้วกันนะฮะถึงเราจะเล่นตัว burst ก็จริงแต่ถ้าเรา burst มันไม่ตายพวกแทงพวกอะไร burst มันไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็ฮิวเลือดกลับมาแป๊บเดียวแล้วก็เกมนี้มัน warp กลับบ้านเร็วด้วยนะครับผมอ่าเราก็เลยที่จะต้องแบบมี damage แรงๆเล่นค่อนข้างดีๆนะฮะถึงจะสามารถ burst มันตายได้แล้วก็ออกตัดเลือดนะครับจำเป็นนะฮะถ้าเราเจอตัวฮิวเลือดเยอะๆนะครับผม จังหวะนี้มันไฟใส่อะไรบูโอ้ย flick เลย แล้วก็กลับ อ่าโอเคแล้วก็ทำแค่นี้พอนะฮะ ปึ๊บนี่ไงคือตัวมันเนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> มันเล่นได้ตลอดนะฮะต่อให้ไม่มี ulti เล่นได้ตลอดซึ่งผมชอบตัวละครที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ตลอดไม่ว่าเราจะไปฟาร์ม หรือว่าเราจะทำอะไรอยู่เราก็ไปเล่นกับเพื่อนได้ตลอดนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์มากนะครับผมตัว burst damage เร็วตีระยะไกลวิบวับเก่ง นะครับฟาร์มเร็วจุกเร็วตีป้อมได้มีครบเลย <laughs> ยกเป็นแท้งนะฮะจังหวะนี้ผมมาเติมเติมเติม เออแล้วผมมาเติมเลย ดูดูเติมเกมโคตรไวอ่ะแล้วล็อกเข้าไป คือโอ้โหไม่ทัน คือผมจะรอมันสไลด์แหละ แล้วค่อยแบบปา skill ไง โอ้โห แย่เลย ไม่ทันไม่ได้ฟาร์มทันทีเนี่ย แล้วก็เติมเลนค่อนข้างไวนะตัวนี้เพราะมันมี skill สองที่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างไว แล้วก็สามารถกลับเงากลับอะไรมี damage burst ตัวนี้ล้วงเก่งด้วยนะครับผมเป็นการล้วงในป้อมค่อนข้างที่จะเก่ง เป็นตัวที่ล้วงในป้อมเก่งมาก จากที่ผมเล่นมาตอนแรกผมเล่นตัวนี้ไม่ได้ช่ำขนาดนั้นหรอก แต่เล่นไปเล่นมาก็ค่อนข้างที่จะช่ำแล้วนะฮะ <laughs> กับการที่เรา solo rank คือผม solo rank หรือว่าเล่นกับทีมเนี่ยแบกแทบจะตลอดเลยนะฮะรู้สึกว่าแบกเล่นตัวนี้แล้วแบก นะครับผม ซึ่งเล่นไปเล่นมาก็จะติดเม็ดระดับประเทศแล้วด้วยนะฮะขาดอีกแค่พันแต้มเอง <laughs> ก็ติดระดับประเทศแล้วนะเออตัวนี้ก็ใกล้จะร้อยดาวแล้วนะครับผมมามาตัดฟาร์ม เจอรันสล็อตด้วยเกมนี้ เฮ้ยอลิสตาย แล้วจังหวะนี้ผมล้วงจำได้ไม่มี flick เรียบร้อยแค่เนี้ย เห็นปะ <laughs> มันจะมีตัวละครอะไรที่มันแบบ เล่นได้แบบ ผิวแรง ป่วนไฟจูกอะไรมันจะทำได้ขนาดนี้วะฟาร์มไว damage แรง ตัวแพ้ทางก็มีนะครับผมแต่จากที่ผมเจอก็ ตัวแพ้ทางก็จะเป็นพวกเฟสลินอะแพ้ทางนะแต่ก็ไม่ถึงว่าขั้นมากถ้ามันเอา skill call แต่ skill call มัน cooldown ไวไงถ้ามัน call เราได้เมื่อไหร่เราตายเลยฮะ อืมเฟสลินนะ ตัวเฟสลินเป็นแท้งที่แบบป่าโหดนี่ผม burst เลย โอเคผมกลับปล่อยตายฮะ เรียบร้อย burst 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 ตอนนี้ลืมอัดขออภัยได้จริงๆเดี๋ยวผมจะไปอัดคลิปให้ดีๆจะอัดคลิปให้ดีๆซะหน่อย โอเคเนาะ ไปไล่ฟาร์มมันต่อนะฮะมากลับบ้านไว นะไม่ได้จะอวนตัวนี้นะแต่ค่อนข้างที่ผมเล่นแล้วดีก็เลยจะเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมลองเล่นกันดูนะฮะว่าตัวนี้เก็บดาวง่ายนะฮะ มาผมก็ โดดเข้าไปปา Q หนึ่งเล่นๆแล้วก็กลับรอ skill มา cooldown ไวฮะแล้วก็ปาเล่นๆถ้าอยากจะการันตีค่าตัวไหนก็แค่กด ulti ล็อกไป แล้วก็ปา skill หนึ่งอัด ulti ไปมันจะระเบิดนะครับผม ยิ่งทำ damage ใส่ ulti เราเยอะๆอ่ะ เราจะมันจะยิ่งระเบิดแรงขึ้นนะฮะ เนี่ยไอซาเวียโดนผมบ่อยแน่นอนนี่ <laughs> ด้วยตัวมันดี เติมเกมโคตรไวอ่ะ ซึ่งตัวละครมันไม่ใช่แค่แบบกระโดดไปแล้วแบบว่าแค่ผิวนะโอ้โหโอ้โหมันอันนี้ทัน เวลาไปเวลากลับมันวิ่งเร็วด้วยนะ ปั๊บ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 ไม่ได้เนี่ยเวลาสไลด์เสร็จปุ๊บมันวิ่งเร็วด้วยไง ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นขนนกนะครับ มันจะทำให้เราได้เกาะ จะช่วยในการฟาร์ม ซึ่งผมเห็นอ่า top เซิร์ฟเขาชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดเลือดอ่าออกตัดเลือดหรือว่าเม็ดเขียว ซึ่งผมอ่ะ โดยโดยที่ผมเล่นโซโล่ไงไม่ได้เล่นกับทีมไง ต้องการที่จะอยู่ในป่าบ่อยๆต้องการที่จะฟาร์มต่อเนื่อง แล้วก็เล่นได้ตลอด ผมก็เลยออก ไอตัวปีก นะครับผมได้เกาะเพิ่มขึ้นมา เพราะว่ามันทำให้เราอยู่ใน fight ได้แทบจะตลอดเลย มันจะเกาะมันจะเด้งทุกๆยี่สิบวิ นะฮะ ซึ่งมันเด้งบ่อยมาก แล้วถ้าเกิดว่าเกาะเราอ่ะมันถูกโจมตีหรือมันลดอ่ะมันจะนับ cooldown ทันทีนะ นี่แหละคือข้อดี นะฮะ เนี่ย มันคือข้อดีมากเอาจังหวะนี้ผมไปเลย อ่าหมับเข้าไป เรามันสไลด์หรือโดดแล้วค่อยปา เรียบร้อย ประมาณนี้นะประมาณนี้ปึ๊บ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  ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ไอ้ขนนกอันนั้นอ่ะ มันจะทำให้เราแบบฟาร์มได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องมีดูดเลือดก็ได้ แต่ผมออกดูดเลือดมาไว้แหละ late game นะ ผมชอบออกดูดเลือดนะตัวนี้ ดูดเลือดมันค่อนข้างที่จะดีนะ ตี object ได้ค่อนข้างดีนะฮะ ใครบอกตัวนี้ตี object ช้าตี object ไม่ได้ไม่ไม่ใช่นะครับผมออกของให้เป็นนะฮะ ถ้าเราออกของเป็น <laughs> มันสามารถ solo Lord ได้นะครับ ผมจะบอกไว้ให้ เนี่ยได้ปีกละ ยิ่งถ้าได้ปีกนะ ยิ่ง solo Lord ง่ายเลย ผมจะรอแลนสล็อตใช้ skill แล้วก็ผมจะแปะมันนะ มาไหมตรงนี้ ซาเวียปืบนี่ไง ซาเวียมาก่อนตายก่อน <laughs> ฆ่าโคตรง่ายอ่ะ แล้วผมมาเล่นต่อเลยอย่างนี้ปึ๊บปาอัด skill หนึ่งอัด กลับ โอเค แค่นี้ฮะ มันสามารถหาเล่นมันหาเช็คพุ่ม ตัวมันเช็คพุ่มได้นะ ซึ่งผมชอบมากมันเล่นสไตล์นาคอสเลย เวลาผมเล่นนาคอสเนี่ย ผมจะชอบเอาหน้าเข้าไปเช็คก่อน กระโดดปึ๊บปั๊บเข้าไปอ่ะไปเช็คอ่ะ ซึ่งตัวนี้มันทำได้ไง <laughs> เออ มันจะทำทำทำอะไรเองได้ ใครไม่เช็คพุ่มให้ผม ผมเช็คเอง เอาหน้าไปแวบหนึ่งอ่ะ ก็จะเห็นว่าศัตรูตัวอะไรอยู่ในพุ่ม แล้วผมล็อก โอ้โห พลาดไปหน่อย ต้องลองใช้สองก่อนนะ มันเอาสองหลบ ต่อไปผมก็จะออกเป็นดูดเลือดนะครับผม โดดเข้าไปปาหนึ่งอัด เอ้า แม่งหายตัว ซึ่งตัวดูดเลือดเนี่ย stack มันค่อนข้างที่จะเต็มไวนะครับ ในการที่เราปา skill หนึ่งยัด มันมี stack ด้วยนะ ก็คือเอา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 นี่หนัวตลอด ปาอัดเข้าไป ตาย stack ของมันก็คือถ้ามันเต็ม stack มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับสำหรับ ดูดเลือดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละ นี่ไง นี่ไง โดนก๊อก เนี่ย ตัวมันอย่างที่ผมบอกนะฮะ โดนซีซีก็คือตายเลย นะฮะ เราต้องแบบดูดีๆนะฮะ รอครับผม รอได้ไอตัวดูดเลือดก่อน ออกดูดเลือด ถ้าได้ดูดเลือดเสร็จเราจะออกเม็ดเขียวก็ได้ แต่ถ้าฝั่งนู้นมันฮิวเยอะเราออกตัดเลือดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัดเลือดมันจะมีเผาด้วย ล็อกเข้าไป ปลาอัด ปลาแทบไม่ค่อยเข้าเห็นไหมถ้าถ้าปลาไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ย ให้เราออกจอกเกาะเลยนะครับผม ออกจอกเกาะกับตัดเลือดเราก็จะตีเข้าแล้วนะฮะ จากที่ผมลองมานะ คือเกมนี้แทบไม่ต้องออกก่อเกิดเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะ เราสามารถสับได้นะฮะ late game เรา ก็สับรองเท้าสับ item เพื่อยื้อไฟได้ นะฮะ ประมาณนี้ เกมนี้เลยไม่ต้องออกเกิดชิ้นท้ายไง ส่วนใหญ่ตัวละครมันนะ ส่วนใหญ่เกมนี้นะที่เล่นกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ stack เต็มไวมาก stack ของ Harley ก็คือถ้า skill โดนหรือตีธรรมดาครบสิบครั้งจะได้ตีเร็ว นะครับ สูงสุดสิบ stack ยิ่ง stack เร็วยิ่งตีเร็วแค่นั้นนะ stack ด้านล่างเห็นปะเนี่ยปาไพ่ skill หนึ่งก็เต็มแล้วตีเร็วแล้วปาหนึ่งให้โดนนะฮะ skill หนึ่งจะเข้าไปแล้วปาหนึ่งปรืด ชิบหายละตายแล้วเนี่ย โอเค แล้วรอ skill บน cooldown ใหม่เอาล็อกแล้วปาหนึ่ง โดดตีตีตีไวตีระเบิดแปะเรียบร้อย ปายัดเข้าไปเนี่ยมันใช่ไหมจะเห็นเห็น stack ของ item ดูดเลือดมาฮะ อันนั้นคือมันจะเพิ่ม damage นะ ปาเข้าไปปั๊บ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 เรียบร้อยกลับเห็นปะ มันจะเพิ่ม damage นะฮะ เดี๋ยวเราได้ดูดเลือดเราก็ดูดเลือดปึ๊บอ่ะแป๊บเดียวก็ได้เล่นได้ต่อละเดี๋ยวปีกแล้วก็ cooldown เสร็จนะ คือมันจะเล่นได้เรื่อยๆอ่ะ ปึ๊บเฮ้ย มันหลบได้วะมันเล่นมันเล่นมันเล่น เนี่ยปีกเรา cooldown เราเล่นได้ต่อปึ๊บดูดเลือดดูดเลือดคือมีแค่สอง item ชิ้นเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แบบผมไม่ค่อยเห็นคนออก ก็ไม่รู้ทำไมผมว่ามันดีมากเลยอ่ะมันต่อเนื่องไฟได้ดีมากเลยคนส่วนใหญ่จะไปออกเม็ดเขียวกับ ตัวตัดเลือดนะครับแล้วก็เจาะเกราะเลยก็คือเน้นแรงเน้นละลายแท้งแต่ผมมองว่า ได้เหมือนกันนะฮะแต่ผมชอบเล่นอย่างเงี้ยมันแบบมันเอาตัวรอดง่ายแล้วก็ฟาร์มได้เยอะนะครับผมแล้วก็เล่นได้เยอะเอาเยอะได้นะฮะ นี่คือเซต item ที่ผมแบบ <laughs> นั่งวิจัยมานะว่าตัวนี้ออกยังไงดีนะฮะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะผมลองไปเล่นบอกพวกตัดเลือดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าออกเม็ดเขียวก่อนแล้วมันแรงจริงนะแต่ว่ามันตัวมันเล่นยากมากเลยอะ แป๊บแป๊บก็แบบเลือดหมดกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมชอบแบบนี้มากกว่าวิ่งโคตรไว แล้วก็ไอตัว stack ขาวเนี่ย ใส่ต่อเลย <laughs> บวกบวกกันนัวเลยบวกกันนัวจัดบวกกันนัวไอ stack ขาวเนี่ย ของไอปีกอะคือถ้ามันแตกอะมันวิ่งเร็วด้วยนะเนี่ยวิ่งเร็วเห็นไหมถ้าเกราะแตกมันวิ่งเร็วด้วย เออเนี่ยแล้วมันก็มาใหม่อีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเกราะผมมาอีกแล้วก็คือถ้าเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราโดนตีเราเราโดน damage เนี่ยเกราะขาวจะลดใช่ปะเมื่อเกราะขาวลดปุ๊บเนี่ย มันจะทำมันจะนับ cooldown ทันทีละยี่สิบวิซึ่งระหว่างเนี่ยมันนับ cooldown ไงถ้ามันเต็มปุ๊บเกราะก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม มันดีตรงนี้แหละฮะ cooldown มันไวมาก มันนับ cooldown ตลอดนะ เพราะว่าเราฟาร์มไงเราฟาร์มตลอด ได้เข้าไปยัดหน้าเข้าไปไม่โดนตายปะ ตายปะ ไม่ตายว่ะ ไม่ตาย แป๊บเดียวเลือดเต็มแล้ว <laughs> เล่นได้ต่อเนี่ย stack หก damage ทำ damage แรงเลยนะ เบลอเข้าไป แนะนำนะตัวละครนี้เป็นไงเป็นไงลูกรักผมลูกรักผมเองแหละ ตัวไต่แรงนะเฮ้ย ปึ๊บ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  แต่ถ้าเอาไปเล่นยืนเลนนะครับผมเนี่ยผมเอาจอกอมาแล้วเล่นยืนเลนเลนกลางก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเรายืนเลนเนี่ยเราไม่ต้องออกดูดเลือดก็ได้นะ เออ เพราะว่าตัวมันไม่ค่อยได้ฟาร์มไงเรากลับบ้านแป๊บเดียวออกเป็นปีกแทนแล้วก็ไปออก damage เออถ้าเล่นยืนเลนเราไม่ต้องออกดูดเลือดแต่ถ้าเราเล่นอันเนี้ยออกดูดเลือดแล้วผมหนึ่งหนึ่งกับลานเซลอต ลานเซลอตอุ้ย ลานเซลอตตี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 เรียบร้อย ลานเซลอตก็โดนนะ เออแล้วก็เกมเนี้ยพวกนี้มันไม่ค่อยเคลียร์ wave กันนะ ซึ่งตัวละครแบบนี้มันช่วยผมได้มากเลยคือผมจะไปไล่เคลียร์ wave ได้ค่อนข้างไวไงเนี่ยวิ่งมาเคลียร์ wave ปรืดแล้วก็กลับไป fight ต่อคือมันต้องทำอะไรเร็วๆทนเดียวอะ ไม่งั้นเกมจะไม่เดินไม่งั้นไม่งั้นท่านผู้ชมไม่ได้ดาวนะถ้าถ้าไม่พยายามแบกนะเนี่ยผมก็วิ่งเห็นปะเคลียร์เลนวิ่ง วิ่งวิ่งไปเติมเพื่อนเติมเพื่อนโคตรไว เติมเพื่อนโคตรไวแล้วจังหวะนี้ผมวิ่ง มาวิ่งไล่เติมเพื่อน ผมวิ่งผมมาทำ damage กับเพื่อนผมใส่เรียบร้อยแล้วผมล่า ผมล่า <laughs> โคตรล่าเห็นไหมอยู่ล่างก็เดียวขึ้นบนแล้วเคลียร์ wave เนี่ยเห็นไหมมันไม่เคลียร์ wave กันเนี่ยช่วยดูดิ มันไม่เคลียร์ wave กันเว้ย ดูดูเลนล่างก็ไม่เคลียร์ปะเดี๋ยวผมก็วิ่งไปเคลียร์ล่างต่อ ไป fight ตรงกลางวิ่งไปเคลียร์ล่างต่อ ถ้าไม่ใช่ตัวนี้จะทำยังไงเนี่ยนอกจากจะเล่นเฟนนีอ่ะเล่นเป็นไหมล่ะเฟนนี ผมเล่นไม่เป็นนะ แล้วจังหวะนี้เฮ้ย แล้วจังหวะนี้ซาเวีย เบลอตายไหม บึ้ม เรียบร้อยตาย เฮ้ย ลาเซลอตตัววิบับเหรอตัววิบับตัววิบับ คือตอนนี้ซาเวียมันโดนผมจนหลอนอ่ะเฮ้ยนี่ไงยัดหน้าโอ้ในป้อมอ่าตีตีดูดเลือด ดึงระยะดึงระยะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิบหายแล้วกูโดน แล้วตัวนี้มัน skill สองมันคือการ teleport นะป๊อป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  รับ ตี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 เรียบร้อยเอ้ยทำไมผมไม่ได้ kill วะ น่าจะอลิส damage สุดท้ายพอดี คือผมไปแบบผมเอาซาเวีย mage ฝั่งมันอ่ะจนมันหลอนอ่ะจนมันไม่กล้ายืนป้อมหนึ่งอ่ะมันต้องยืนในป้อม <laughs> คือตัวนี้มันล้วงในป้อมได้ไง อ่าตอนเราก็เกิดนะ คือมี item แค่สามชิ้นนะครับผม เจาะเกราะอุ้ยแรงแรง ตีตีดูเลือดดูเลือดดูเลือดไฟคิวหนึ่งยัดดูเลือด ตีตีตี ตีไฟคิวหนึ่งยัดปุ๊บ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  เลือดเต็ม <laughs> เกาะขาเด้ง เป็นไงฮะเป็นไง มานะมานะตัวนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันโหดขนาดไหนผมเห็นแรงสูงเขาเริ่มแบนกันแล้วนะ ผมไปเล่นมา คือแบบผมเจอคนแบนด้วยอ่ะไม่รู้ว่าแบนเพราะไม่ให้ฝั่งตัวเองเล่นหรือว่าแบนอะไรกันนะฮะแต่เห็นแบนละ แต่อย่าแบนเลยผมจะเล่น สุดลับ ยัดเข้าไป ยัดใส่ซาเวีย โอ้โห ผมสาดเลงซาเวียมันฟิกแล้วนะรอบหน้ามันโดนผม แล้วผมยัดใส่เข้าไป มันโดนผมจะหลอนอะตอนเนี้ย ดูคีปมันไม่เคลียร์ดูดิเฮียผมต้องมาเคลียร์กลางแล้วผมเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ล่างต่อแต่ล่างไม่ต้องเคลียร์ให้หลอดตี เวลาเซลอดวิบวับวิบวับวิบวับสบับบับเบิบผมดักเลยป๊อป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  โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยมันจะตาย มันจะอยู่โอ้โหเฮ้ยไปไม่ไปไปไม่ไป ไม่ไปยังยังเจอก๊อกไงไม่อยากไปอย่าแม่งตันกูกูตายกลับเงาไม่ได้ เยอะโดนไอ้ซาเวียเข้าไปข้างใน มันไม่มากันป้อมมันไม่มามันไม่มาอยู่ป้อมหน้าเลยนะ แล้วผมล็อกลันเซลอดแล้วผมยัดเข้าไปโอ้ ตายไปเนี่ยยัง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  ยูฮูวิแรงแรงแรงตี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  เรียบร้อย อ่ายังไงยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละเพื่อนกูหลับ มังกร มังกร ตี เฮ้ยมังกร โอ้โหแม่งแรงว่ะระเบิดตุ้มโอ้โหมันหิวเลือด ตายไหม ยีผ่านแล้วมังกรล่ามันออกล่าแล้วมังกร มันออกล่าตายไหมเนี่ยตายเหอะโอเคสวย เฮ้ยอลิสไปกันต่อว่ะ เฮ้ยอลิสไปกันต่อ โอ้โหอลิสเอาเอ็มไปตัวแม่งโกงนะผมเจอแล้วผมแบนนะ Harley ก็แพ้อลิสเหมือนกันนะแพ้แพ้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราล็อก ulti ใส่อลิสเราเบิร์มันไม่ตายอยู่แล้ว มันสามารถกด ulti หลบอลิสได้ด้วยเอหลุดหลบ Harley ได้ด้วย อืม ตัวอลิสนะ ตัวที่ฝั่งเราเล่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยแม่งหนีได้เลยนะ เราไม่สามารถฆ่าอลิสได้นะถ้าผมเล่น Harley ผมจะแบนอลิสนะ โกงเกินไป นะครับผม โอเคเกิดมาใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ ที่โดน ประมวลผล damage ของอวิจง ของไอ้มังกรยากโอ้ยตังเราสองพันเก้าแล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเนี่ย จะขายอะไรก็ไม่คุ้มจะออกเม็ดเขียวเพิ่ม ก็ ยาก เฮ้ยตรงนี้ ล็อกเข้าไป เรียบร้อย ตาย มันมาอีกแล้วอ่ะมังกร มังกรมันมาอีกแล้วอ่ะตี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 เร็วเว้ย carry เราก็เริ่มแรงแล้วมาดีมาดีแล้วจังหวะนี้ นี่ไง ผมเคลียร์เลนเอง <laughs> แล้วก็กลับมาใหม่ เคขารองเท้าสับเกิด ยัดหน้าเข้าไป เรียบร้อย เป็นยังไงครับตัวนี้ หวังว่าจะเป็นตัวละครที่ท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นตามกันได้นะฮะ ให้เล่นสไตล์ประมาณนี้นะฮะกล้าเล่นนิดนึงแล้วก็ประประเมิน damage ดีๆนะฮะ เนี่ยผมตกมาจาก เก้าสิบสาม ดาวเหลือ แปดสิบหก เนี่ย <laughs> solo rank ไง เคยทำคลิปไปแล้วฮะ ประมาณนี้เอ้ย ไม่ได้ เอ็ม วี พี หรอ เกมนี้น่าอลิสยังไงว่าแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye